นี่ไง เอาไอ้เชี่ยโดน เฮ้ย
ปลาแปลกครับ
นี่
ตะข่ายทะลุเลยอ่ะ สอง
คำเตือน
คลิปนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาในการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมเด็กๆควรเรียกเพื่อนมาดูหลายๆคนอย่าดูคนเดียวโปรดใช้จักรยานในการรับชมและอย่าขี่นานอาจจะล้มได้
และ เด็ก โปรด สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับทริปเปิลอาซูล่านะครับนี่เลยคนน้อยมากนะครับอยู่กับคัน AMAZONBC นะครับนี่นะ เขาบอกว่าให้ผมใช้ผิวน้ำก่อนนะครับผิวน้ำเราก็ไม่ค่อยถนัดด้วยแต่ว่าเราก็จะลองดู อันนี้เป็นของอันลัวนะตัวนี้นะครับ อันลัวเป็นเหยื่อไม้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น OSP จีน ตัวละ80 บาท ของแท้เราไม่มีตังค์ซื้อครับเมียไม่ให้ตังค์ ตัวแรก
เฮ้ยปลอดภัยด้วยดูดิ
ปลดออโต้ปลดออโต้
โดน
นี่ไง ไอ้เหี้ย สากัดแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งลอกลั่นยังหลุดได้ไงวะ ลอกก็ลั่นหลุดได้ไง ปลาสายนะครับปลาสายนะ สายตัวนะครับสายตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ย หลุดอีกแล้ว นี่ไง ถึงว่าปลายางแม่งโดนแดกที่พื้น กินที่พื้นเลย
ยกเหรอ
ไม่ผมปล่อยจมแล้วก็ยกทีหนึ่ง ใช่ครับ
ตัวเดิมป่ะจริง
นี่ไงล่ะ ขอปลาตัวหนึ่งขอปลาตัวหนึ่งอะไรวะไม่ใช่แล้ว
ต่อเป้านะ
เออ อะไรวะ
เรียบร้อย
มีตอด้วยเหรอ
น่าจะต่อแล้วนะเบียร์
ลากเข้ารูอ่ะ เดินย้อน
ได้ขอโทษนะครับนะ โทษนะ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  โทษนะครับ นะบอกว่ากินกัดยับสีเขียวนะครับเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นกัดยับสีเขียว แล้วก็หัวจิ๊กเฮดบักสีแดงหัว3 กรัมพอเอาเล็ก
ในนี้แล้วเหรอ คือโดนไหมครับเนี่ย
ๆไม่โดน เอ้าไอ้เชี่ยโดนโดนโดน ไอ้สัตว์เอ้ย
แหวกอย่างนี้ต้องแหวก แหวกหญ้าย่อน
หัวจิ๊กเฮดบักครับทุกท่าน ยกก็แดกนี่ เห็นไหมสีแดงสดๆแบบนี้ครับเข้าปากเต็มๆดูเหยื่อดิโอ้โหเบี้ยวเลย ดูดิอะสภาพนี้แม่งจะแดกไหม นี่ไง อุ้ย เฮ้ยเอ้ยกิบง้าง
มาเหมือนนักโก้เลย แต่นักโก้ต้องสองตอติดนะครับ
แม่งกิบง้างเราเหยื่อไปเลย
เอาเหยื่อไปเลยครับ
เออ เฮ้ย
ปลาแปลกครับ
เออ
นี่ขายทะลุเลยอ่ะ สองฝั่งเลย
มีสายอยู่ข้างตัว โตมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยแม่งทะลุจริงนะเนี่ย ทุกคนดูนี่ดึงฝั่งนี้ออกนี่เห็นไหม นี่เชือกเส้นนี้ทะลุมานี่ เฮีย อยู่รอดมาได้ไงวะ นี่ดึงออกมาจากตัวมัน เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้นะครับ นี่ครับผมกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัว
ไปเสมอ
นี่